ครับอยู่กับ Honda City นะครับตัว 2021 นะครับผม ตัวนี้นะครับติดตั้งจอ Android Kansas นะครับผม ฟังก์ชันพวงมาลัยต่างๆทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับ มาดูนะครับจะตัวนี้เซ็นเซอร์ประตูก็จะขึ้นที่หน้าจอด้วยนะครับเวลาเราเปิดประตูรถเห็นไหมครับ เรามาดูอัตราค่าเฉลี่ยน้ำมันนะครับ มันก็จะขึ้นกราฟเวลาเราวิ่งมันจะขึ้นนี่ฮะวิ่งนะฮะ เรามาดูกล้องมองหลังนะครับ นี่เป็นกล้องมองหลังแบบ AHD นะฮะจะชัดมากนะครับ ของเราเส้นจะเลี้ยวตามพวงมาลัยด้วยนะครับผม ดูนี่พวงมาลัยเลี้ยวนะครับมันก็จะเลี้ยวตาม นะครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งกล้องบันทึกหน้านะครับเป็น Android ตรงรุ่นนี้ แบบนี้แปะๆอยู่นะฮะ ที่ตรงนี้นะครับ เราก็ดูผ่านหน้าจอได้นะครับ ดูที่แอปตัวนี้สีแดงๆนี่ครับ เห็นไหมครับมันก็จะมีภาพขึ้น ก็สามารถดูย้อนหลังได้ format card ต่างๆได้นะครับ โอเค back กลับไปนะครับ ก็เล่นได้ครับ Apple CarPlay ก็เสียบสายเล่นได้เลยนะครับ Netflix ก็ดูได้นะครับ YouTube Google Map ใช้ได้ตัวนี้เร็วนะครับแรม 3 5G ก็ใส่ซิมนี่ฮะถ้าใส่ซิมนะครับ โอเคนะครับแล้วก็ติดตั้งลำโพงทวิตเตอร์เพิ่มนะฮะ สองข้างนะครับ เสียงดีนะครับตัวนี้ มี เสียงดีครับ ที่สำคัญนะครับจอตัวนี้ก็รองรับ Apple CarPlay ด้วยนะครับผม ใช้งานง่ายนะครับผม ก็ฟังเพลงผ่าน Spotify อะไรต่างๆได้นะครับ ฟังไว้แผนที่นำทางไปนะครับ นี่ฮะใช้งานง่ายมาก
หากใครที่ชอบลงทุนที่ชอบเล่นหุ้นมาฟังทางนี้ ตลาดวายพอดแคสต์เขามี ข้อมูลดีดีเล่าเข้าใจง่าย อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ยกด
ไปเรามาดูระบบ Auto Start Stop กันนะฮะ ซึ่งเป็นระบบที่ คนส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบกันนะครับ เป็นระบบที่ เวลาเราเหยียบเบรกแล้วใส่ดีไว้เนี่ย เครื่องยนต์มันจะดับ เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะ พอเครื่องยนต์ดับเนี่ย แอร์เนี่ยมันจะไม่เย็นเลยฮะ นะเวลาเราจะออกตัวหมายถึงคนข้างหลังเขา ต่อคิวเราอยู่ หรือเราอยู่ในช่วงยูเทิร์นเนี่ย เราจะเร่งเลยมันจะยังไม่ไปมันต้องรอสักแป๊บหนึ่งอะ ระบบพวกนี้นะครับ สามารถปิดได้นะฮะ โดยใช้ไอ้พวก ปลั๊กตรงรุ่นนี้เข้าไปเสียบตรงจุดนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเสียบนะฮะ จากเราทำการติดตั้งระบบ Auto Start Stop ปิดระบบมันนะฮะ เราสตาร์ทรถทุกครั้งนะครับ ตัว auto มันก็จะขึ้นให้อัตโนมัตินะฮะ โดยที่เรายังไม่ได้กดปุ่มตัวนี้นะครับ มันก็จะขึ้นให้อัตโนมัติ นะครับ ทำให้เวลาเราขับรถไปเนี่ย เราขับไปเนี่ย เมื่อจอดจังหวะดีเนี่ย มันก็จะ ไม่ดับนะฮะ แอร์ก็จะเย็นเหมือนเดิม นะครับ เห็นไหมฮะ เราสามารถยกเลิกได้นะฮะ โดยการกดปุ่มตัวนี้เหมือนเดิม นะฮะ เวลากดปุ่ม เราสามารถกดปุ่มยกเลิกได้นะครับ เรายกเลิกไว้ มันก็จะทำงานให้อัตโนมัติ ยกเลิก